คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด กระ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 ราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ UFAPJ แปดแปด โรมาของเราทูมันนี้สองร้อยเออแตกเป็ดไปที่เก้าและแตกแตกกันเลยนะจ๊ะอุ้ยมาแล้วดอกแรกของเราฟันโบนัสไปด้วยหนึ่งตัวอ่า รู้เรื่องกระเบื้องแตกแจกันแตกจะไม่ใช่กระเบื้องแตกนะทุกคนเอ้ยโลดหล่นลงมาดอกนี้สวยๆงามๆหวานๆองุ่นรับมาด้วยโอ้โห combo นี้ไหลลื่นไหลยาวไม่มีสะดุดแล้ววายดอกนี้จัดไปดีจัดไปดี free spin เข้าแล้วแม่โอ้โหฟรีอุ้ย free spin ห้ารอบเด้อสูอย่าทำเป็นเล่นไปโอ้ยแตกแล้วจ้ะแม่โอเค very good นะตอนนี้กำไรมาแล้วนะฟัน free spin ไม่รู้ว่าจะแตกจะโดนจะใหญ่จะยาวหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ต้องมารอรุ้นกันอีกโอ้ยวายมาแจกกันมาดอกนี้ combo แรกแล้วมาสาม combo ที่สองว่าไงโอ้โหไม่มี ไปวายมาองุ่นมาดอกนี้แจกันต้องตกแล้วป่ะจอรอแล้วละพ่อโอ้โห พี่โรมาอย่าขี้เกลือหลายเด้ออารอบสุดท้ายขอใหญ่ขอยาวเอ้ยยังได้องุ่นมาเบาๆรับมาสามอุ้ยรับเบาอยู่เด้รับเบาอยู่เด้สุท่านผู้ชมไม่รู้ ไม่รู้ว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่าไม่แตกก็ต้องปิดคลิปไปอ่า bet ที่สิบของเราอุ้ย bet ที่สิบสองของเราแตก bet เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไป bet ที่สิบสามแล้วดอกนี้กวานมาดาบมาแตกจ้าอ่ายังไงตัดโบนัสไปอีกหนึ่งตัวโอ้โหแต่มันไม่ไหลท่านผู้ชมอุ้ยดอกนี้โลเข้าแล้วแม่อ่ายังไงต่อกันมาดิครับอุ้ยจัดไปชุดใจไปกระพริบกับแจกันแตกรู้เรื่องแจกันแตกอ่าโอเค ไหลไม่ไหลเลยนะไปแค่สองคอน combo นะท่านผู้ชมอ่าแตกแบบเป็นที่สิบห้าดูดิเขาจะทำกำไรให้เราได้หรือเปล่าตอนนี้ขาดทุนอยู่ อ่าโอเคสูเอ้ย ไลออนที่รอคอยนะจ๊ะอ่าจัดไป combo นี้รับมายี่สิบ combo เดียวนะท่านผู้ชมเออตัดต่อไม่รอแล้วนะกับวายกับวายและแจกันนะท่านผู้ชมอุ้ยวายมาวายมาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอุ้ยไงวายดอกนี้ต้องโดนบ้างแหละกะโลนะท่านผู้ชมเออสวยๆงามๆกับแจกันแล้วยังได้ไปต่อไหม combo ที่สามฟาดมาไม่มีสะดุดกับโลสวยๆดอกนี้รับมาหกสิบ bet ที่สิบห้าเท่านั้นท่านผู้ชมเออให้มันปังแบบนี้ไปตลอดนะจ๊ะพี่ชายอ่าโอเคโลมาดอกนี้สามตัวและยังไงและยังไงแจกันต้องแตกแล้วว่าโอ้โหแจกันไม่แตกรอบนี้โบนัสมาอีกสองอุ้ยอะไรกันครับนี่อุ้ยอ้าวท่านผู้ชมรู้เรื่องแล้วร้อยยี่สิบโอ้โห แตกยับ แตกยับแล้วยังได้ไหล combo ที่สองอีกนะท่านผู้ชมโอ้โหเต็มแผงอะจัดไปดิเออรอยี่สิบห้าก็มาดิครับจัดไป อ่า ยังมารู้เรื่องกับองุ่นอีกยังไงคะท่านผู้ชมเอ้ย โอเคโอเค very good นะจ๊ะอ่ะมาดอกนี้และสวยๆงามๆนะจ๊ะฟาดมาแทบครึ่งแผงเลยวายยังได้ไปต่อไหมอู้หูองุ่นน่าสะเดามากเลยทุกคนเออโอ้ยดีงามองุ่นดอกนี้ combo นี้รับมาสิบโอ้โหกำไรอยู่เด้ตอนนี้นะเบิกเพื่อความบันเทิงเท้านะเดสู้และดอกนี้จะเต็มกับองุ่นแล้วค่ะ อ่าตัดต่อไม่รอแล้วนะอู้ขวานแม่งไปอยู่ไกลอยู่ลึกไปอ่าโอเควายและองุ่นดอกนี้แล้วฟาด combo มาหนึ่ง combo จัดต่อกระแจกันไปดิเออให้มันรู้เรื่อง free spin มา free spin มาหรือเปล่าโอ้โหขาดไปตั้งสอง combo ท่านผู้ชมแล้ว combo นี้สามสิบห้ารับมาใหญ่ๆยาวๆเลยค่ะอุ้ยโลยังไปได้ต่อสวยๆหวานๆหวานเจี๊ยบเออมา combo แค่นี้ก็ห้าสิบแล้วนะท่านผู้ชมฟาดมานะอ่าจัดไปจัดต่อไม่รอแล้วนะองุ่นมาโบนัสมานะจ๊ะอ่าโอเคโอเคอุ้ยไม่มีอะไรขี้เกลือนี่ก็เออเกือบขี้กากไปนะเกือบไปเกือบไปเกือบโดนบ่นไปนะจ๊ะโอ้โหสี่มุมเมืองเลยขวานโอ้ยมานะสู้กันต่อที่สิบห้านี่แหละ combo นี้เข้ามาเก้าสิบโอ้โหฟันโลขาดยับไปสองแถวท่านผู้ชมแล้วองุ่นมันยังได้ไปต่อกับวายด้วยโอ้โหจิ้มวายกินกับอะไรก็อร่อยละดอกนี้แจกกันมาเป็นแนวเอ็กเลยจ้าอ่ายังไงองุ่นองุ่นก็มาโอ้โหอ้าวนึกว่าองุ่นมาอาจำผิดโอเค very good ไม่เป็นไรนะจ๊ะโอ้จัดไปจัดไปที่สิบห้าแล้วดอกนี้สิงโตมาแล้วโอ้โห Lion King ที่รอคอยท่านผู้ชมเออยังไปได้ต่อกับองุ่นสวยๆอีกห้าตัว combo นี้อีกสามสิบสามชิปเออรับมาแล้วโอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเด้อค่ะเด้อ